ครับก็สวัสดีครับ มี เพื่อนครูนะครับได้ถามมาเกี่ยวกับการนำ ข้อมูลจาก ไฟล์ เรียกไฟล์อะไร ไฟล์ Google Sheet นะครับจาก Google Sheet 1 มาอีก Google Sheet 1 นะครับก็ แล้วก็อยากตัดเกรดด้วยนะครับตัดเกรดเราใช้ vlookup นะครับแต่ว่าก่อนอื่นมี 2 กรณีนะครับก็คือ อันดับแรกเรามีชีต Google Sheet 2 ไฟล์นะครับ เอา Google Sheet นี้ก่อน นะครับ Google Sheet แรกนะครับ ก็เป็น ตั้งชื่อก่อนก็แล้วกัน นะครับสมมติว่าเรามีข้อมูลอยู่ ที่ชีตเนี้ยนะครับเราอยากดึงไปอีกชีตหนึ่งนะครับเราจะทำยังไง ตรงนี้มันจะเป็นตั้งชื่อว่า ฐานคะแนนก็ได้ base score นะครับ ตั้งตามนี้ก็แล้วกันนะครับ base score ก็คือจริงๆผมไปครอบมาจาก ตัว นี้เลยก็ได้เป็นช่วงคะแนนนะครับเป็น interval ที่มีอยู่แล้วนะครับก็ไปครอบมาแล้วก็ วางครับ อันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในชีตนี้แต่ว่าชีตนี้ถ้าจะดึงไปได้นะครับมันต้องเป็นผ่านการแชร์ที่เป็นสาธารณะก่อนนะครับก็ไปที่ขั้นไปที่แชร์เนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หลายคนบอกว่าอยากให้ชี้อย่างนี้ด้วยนะครับก็คือเนี้ย นะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็เลือกตรงขั้นสูงไปก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากส่วนตัวนะครับให้เป็นแบบสาธารณะไปนะครับเพราะ คือถ้าเป็นข้อมูลที่เป็น ไม่เปิดเผยก็อย่าไปทำแบบนี้นะครับจริงๆอาจจะมี อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยว อาจจะยังไม่ได้ลองครับคือจะเลือกตัวนี้ดู นะแต่ว่าผมเลือกตัวนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปนะครับทีนี้ บังเอิญว่าถ้าผมจะมี Google Sheet อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้มันถูกแชร์ไปแล้วเนาะ ถ้าผมมี Google Sheet อีกตัวหนึ่งก็ไปที่ใหม่แล้วก็ Google Sheet อันนี้ยังไม่ได้สร้างเนาะ สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็นี้ก็จะเป็นว่า ตั้งชื่อไว้ก่อนเลยเดี๋ยวลืมนะครับคะแนนนักเรียน ตั้งเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าเพราะมันจะลบทิ้งอะนะ student score ครับ student grade อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะดึงมาว่าถ้า สมมติว่ามีชื่อนักเรียนเนาะ ชื่อตามนี้ก็แล้วกัน ชื่อ เกรดมันโอเคสักนักเรียนแค่นี้นะครับ copy ไป นะครับแล้วก็วาง ผมเอาเฉพาะ คะแนนก็แล้วกัน ลบคอลัมน์พวกนี้ออก นี่ครับ ก็จะมีคะแนนอยู่เนาะ เรายังไม่ลบรูปแบบนะ เดี๋ยวเสียเวลา ทีนี้ตรงนี้ผมจะตัดเกรดเซลล์เนี้ยเพื่อมาเช็คคะแนนตรงนี้นะครับ ก็ จริงๆเหมือนจะจำได้นะผมเรียนอย่างหนึ่งว่า ผมจำอะไรไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า Google มันสามารถช่วยเราได้ เราแค่รู้ว่าเรามี2สูตรที่ต้องการค้นหาก็คือว่า มีคำว่า vlookup แล้วก็ใน vlookup เราจะใช้ อ้างอิงไปถึงเซลล์อื่น ก่อนอื่นผมก็จะ vlookup ก่อนเราก็เท่ากับก่อน ก็ vlookup L ตัวนี้ครับสูตรที่จะหาข้อมูล ในสูตรของ vlookup ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน 3 ส่วนครับ 3 ส่วนคือดูอะไร ก็คือดูตรงนี้ ที่คุณกำลังมองหานี่มองหาค่าไหน ก็คือค่าแรกก่อนผมกดตรงนี้มันก็กลายเป็น C2 ไป เสร็จแล้วในตรงนี้แล้วคุณจะเอาเปรียบเทียบกับใคร กับ ระยะแบบไหน กับช่วงคะแนนแบบไหนก็ผมก็ วงเล็บต่อนะครับ ก็คือวงเล็บซ้อนเข้าไปไม่ใช่วงเล็บครับ มันต้องคอมมาก่อน เพื่อแยกประเด็นที่จะดูแล้วก็ใช้ ตัวนี้ครับ import range ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วใน importrange เนี่ยก็จะมีข้อมูลที่ต้องลงก็คือ ต้องถ้าจะเชื่อมโยงข้อมูลจากที่อื่นก็ต้องเอา URL ของชีตที่ถูกแชร์มาครับ ก็ไปก๊อปตรงนี้นะครับ ก่อนหน้า edit เนี่ย คือไปอีกชีตหนึ่งอะชีตที่เรารู้แล้วว่าเราจะดึงมาคือชีตตัวนี้ไง นะครับ แล้วก็ไปที่นี่แล้วครับ copy ครับ คลิกขวา ไม่ต้องเอาคำว่า edit มานะครับ คัดลอกหรอกครับ แล้วก็วาง ใช้เครื่องหมายคำพูดก่อน ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องหมายอะไรไหมอัญประกาศเนาะ อัญประกาศ ใส่ไปรอเลย เดี๋ยวลืม แล้วก็ แทรกมาตรงกลาง ตัวนี้ครับ ยาวหน่อย แต่ว่ามันยาวก็มันเป็นแค่ ข้ามมาพิมพ์แถวนี้ก็ได้ครับ ช่องสูตรเนี่ย นะครับ ถ้าด้านล่างมันพิมพ์ยากนะครับ ข้ามมาตรงนี้ importrange ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือในเนี้ยก็ใช้คอมมาไปนิดคอมมาคอมมา คอมมาบอกตัวเองแล้วครับ คอมมาเสร็จก็เครื่องหมายคำพูดอีกนิดหนึ่ง ทีนี้ เครื่องหมายคำพูดจะอ้างอิงถึงชีต ผมก็หนักใจตรงเนี้ยชีต คือชีต เดี๋ยวนะ ชีตมันจะมีหลายแผ่นเนาะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นไทยภาษาไทย แต่ว่าจริงๆมันเอาไปได้นะ จริงเอาไปได้เพราะว่า Google ไม่ได้จำชื่อจำรหัสไป แต่ว่าผม ไม่อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นภาษาอังกฤษไปเลยเพื่อความมั่นใจนะครับ ผมก็พิมพ์เปลี่ยนเป็นชีต หรือว่าเป็น range อย่างนี้ก็ได้ครับ range 1 range score อย่างเงี้ย แต่ผมก็ต้องไป copy คือจดจำมาหน่อยว่าที่เปลี่ยนชื่อนี้ชื่ออะไร ผมก็ ตอนนี้กลับมาชีตเดิมนะครับ แล้วผมก็ใส่คอมมา อัญประกาศ เสร็จแล้วก็ วางชื่อตรงนี้ เสร็จแล้วต้องอ้างอิงช่วงด้วยนะครับ ก็คือช่วง ใส่เครื่องหมายตกใจก่อน ตกใจอย่างนี้ปั๊บ ช่วงที่เราจะดูคือช่วง A2 จนถึง B9 A2 B9 จะได้หรือเปล่าผมไม่รู้ A2 ถึงเนี่ยใช้คำว่าโคลอนนะครับ B9 แล้วก็ มาข้างหลังสุดเลยแล้วก็วงเล็บปิด แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ เมื่อดูแล้ว อยากทราบเมื่อจับคู่เสร็จแล้วอยากทราบตัวไหน ก็คือคอลัมน์ที่ 2 เราจะดูอันที่2นะครับช่วงที่ 2 ก็คือ B ให้ส่งค่าพวกนี้กลับไปคืน ก็คือใช้ คอลัมน์ที่2คอมมาก่อนคอมมาก่อน แล้วก็วงเล็บปิด ลอง enter ดูครับ importrange เห็นไหมครับ มีความผิดพลาดเกิดขึ้น range เดี๋ยวเช็ครอบหนึ่งก่อนนะครับ เช็คดูอีกรอบหนึ่งก่อน เมื่อกี้ ตรง Google Sheet แล้วก็ range เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะของอาจจะผิดพลาดก็ได้ มีเครื่องหมายตึ๊บ A2 ไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวเล็กตัวใหญ่เนาะครับ A2 B B9 ไหนดูสิ A2 B9 โอเคน่าจะถูกนะ แล้วก็ ช่วงที่ดูก็คือช่วง 2แล้วก็ ปิดไม่น่าจะผิดอะไรนะครับ Google Spreadsheet Spreadsheet อันนี้ก็แชร์ไปแล้วเนาะ แชร์ไปแล้วเดี๋ยวผมคัดลอกลิงก์เนี้ยมาใส่ด้วยหรอ อาจจะมีปัญหาตรงนี้ก็ได้ importrange importrange ลองดูที่มีคำว่า sharing มาดูอ๋อ ได้แล้ว <laughs> แสดงว่าต้องไป copy ตัวที่ตัวนี้มาทั้งหมดหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับลบผมลองลบเลยข้อสันนิษฐานคือผมไม่เอา หรือว่าผมไป copy อะไรผิดมาหรือเปล่าไปก็ลบตัวนี้ มันก็ได้แล้วเนี่ย มันได้แล้ว <laughs> ช่างมันเถอะเมื่อกี้เดี๋ยวอันดูก่อนนี้ เมื่อกี้ผิดตรงไหนเอ่ย ผิดตรงไหนอะ ไม่เห็นมีความแตกต่างอะไรเลยนะเดี๋ยวผมไปก๊อปมาเอาใหม่เนี่ย คัดลอกลิงก์ นั่นก็ยังได้เลยครับ คือบางครั้งต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับก็เอาได้ก็ได้ครับ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ก๊อปลงทีนี้วิธีปัญหาก๊อปลงเนาะ บางทีมันอาจจะ เช็คผิดพลาดได้นะครับ ถ้าเป็น Google ไม่ใช่ Google เลย Excel นะครับมันก็จะ มันจะเลื่อนนะครับเราใช้ ไม่รู้ Google Sheet จะได้ไหมถ้าเป็น Excel จริงๆก็ต้องใช้เครื่องหมายอย่างเงี้ย ในการบล็อกไว้อย่าเลื่อนนะครับอย่าฉลาดเกิน นะครับเพื่อไม่ให้ขยับนะครับลอง Enter ดู อ๋อได้ครับใช้เวลานิดนึงแล้วเลื่อนลง คืออาจจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าข้อมูลเยอะกว่านี้เห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนั้นตรงนี้สำคัญมากนะตรงค่าดอลลาร์เนี่ยนะครับก็ ใช้วิธีนี้ครับในการดึงข้อมูลหรือง่ายๆเราอยากรู้ข้อมูล เชื่อมมาเลยก็คือ importrange ครับ เท่ากับ importrange ตัวนี้เลยครับแล้วก็ ใช้สูตรเหมือนผมเนี่ยก็คืองั้น เดี๋ยวไปก๊อปมาแล้วก็ เครื่องหมายคำพูดแล้วก็ ช่วง ก็คือชีตไหน แล้วก็ เดี๋ยว copy ตัวนี้ก่อน copy มาไว้เลย แล้วก็ พิมพ์ที่นี่ดีกว่าแล้วก็ range ก็คือตัวนี้ range R ผิดแล้ว R R A N G E แล้วก็เครื่องหมายใจแล้วก็ส่วนที่เป็นที่เราต้องการ A 2 colon B 9 เครื่องหมายอัญประกาศ แล้วก็วงเล็บปิด อันนี้ถ้าดึงมาทั้งหมดนะไม่ ดึงมาเฉยๆนี่แหละ ดึงข้อมูลจากเซลล์ส่วนนั้นนะครับ มันก็ loading อยู่ แล้วก็ดึงมา มาดูอีกรอบคัดลอกแล้วก็มาใส่อีกรอบ คอมมา แชร์ริ่งออก ใจเย็นนะครับ A 2 B 9ก็ไม่น่าจะผิดนะ ดูใหม่ เอาตัวนี้ Copy ตัวนี้ก่อน เปลี่ยนชื่อแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนจริงนะครับ คัดลอกแล้วก็มาวาง ดูซิว่าเขาจะ เราผิดตรงนี้หรือเปล่าวาง อ๋อ range 1 เห็นไหมมีข้อผิดพลาดจนได้ ถึงว่านะ เห็นไหมมาแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่างว่าแหละครับ ก็ แก่แล้ว ก็คงเดี๋ยว ตอบคำถามครู จริงๆครูแซมนะครับ ครูแซมถามมาครับ ขอบคุณครับ เจอกันไลฟ์สดฉบับหน้า